CEOidol ทำถึงส่ง CEO ทั่วประเทศจากหลักสูตร CEOidol ชิงคว้ารางวัล นักบริหารธุรกิจดีเด่นในยุคดิจิทัล กวาดเรียบกว่า สิบ รางวัล เจ้าของและผอ.หลักสูตรคุณอายวราไพลิน ธนวริศพร กับเหล่า CEO ทั่วประเทศหลากหลายธุรกิจ เข้ารับรางวัลกันอย่างคึกคักในงาน Thailand Digital Award สองพันยี่สิบสี่ และแน่นอนค่ะว่าบริษัท ซี อี โอ iStandard ผู้ก่อตั้งหลักสูตร CEOidol จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เตรียมแผนพัฒนาธุรกิจไปสู่ตลาดมหาชน โดยปีหน้าเตรียมเปิดตัวรุ่นหนึ่งในหลักสูตร CEO มหาชน หนุนไทยก้าวสู่ประเทศที่เติบโตทางด้านเศรษฐกิจไปสู่อันดับต้นๆของเอเชียใน สองถึงห้า ปีนี้ค่ะ
โอเค
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
วันนี้มาร่วมเดินพรมแดงแล้วก็รับรางวัลด้วยแต่ละท่าน
ครับ
ขออนุญาตถามความรู้สึกหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เชิญเชิญน้องก่อนแล้วกัน
โอ้โฮ ก็อันดับแรกก็ต้องดีใจมาก ๆ ครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ ด้วยนะครับ คือเป็น ถ้าพูดถึงก็คือเป็นเหมือนรางวัลแรกของผมด้วยนะครับที่เกี่ยวกับการที่ผมเข้ามาเริ่มทำธุรกิจ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เป็นเกียรติของผมมาก ๆ ครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ครับ
จริงๆบทบาทของการเป็น ซี อี โอ กับบทบาทของการเป็นนักแสดงมันต่างกันเยอะไหมคะคุณโด
เอ่อ ต่างกันเยอะมาก ๆ นะครับ คือด้วยการถ่ายละครมันก็จะอีกแบบหนึ่ง อ่า การที่เราทำงานธุรกิจมันก็จะอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันต้องหาจุด balance ให้มันดีครับ แล้วผมก็ต้องศึกษาในเรื่องของธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เหมือนกับตอนที่เราเริ่มจากศูนย์กับการที่เราเล่นละครนะครับ เราก็ต้องไปนับศูนย์ใหม่ แต่ตอนเนี้ยพอเราเข้ามาเริ่มทำธุรกิจแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้จากศูนย์เพื่อที่ให้ไปถึงร้อยให้ได้ครับ
แต่ว่าหมายถึงเราก็เรียนรู้ตั้งแต่ต้นเลยของการเป็น ซี อี โอ เป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็คงจะขอขอฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยครับ <laughs> กับทุกคนครับได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะอ่ะพี่วันนี้มาร่วมรับรางวัลด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็ยินดีครับที่ว่าวันนี้เราได้มารับรางวัลนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลของส่วนบุคคลที่ทำให้สามารถการันตีอีกรางวัลหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีหลายๆคนมีลูกค้ามีผู้บริโภคเนี่ยให้การยอมรับ
ค่ะพูดถึงธุรกิจที่ทำหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็เป็นผู้บริหารของบริษัทเทพไทยนะครับยาสีฟันเทพไทยนะครับก็เราเป็นยาสีฟันที่เป็นแบรนด์คนไทยนะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับถามว่าทำไมยาสีฟันเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีความคิดครับว่าการที่ทำธุรกิจในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นการช่วยพัฒนาคนในพื้นที่คนในท้องถิ่นนะครับถ้าผู้บริหารหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าการเข้ามาหากำไรที่มันมากขึ้นหรือต้นทุนที่มันลดลงในปริมณฑลเนี่ยต่างจังหวัดเราก็จะไม่พัฒนา
ค่ะคุณนายล่ะคะวันนี้ยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างคะ
ไอไม่ได้มารับรางวัลเองค่ะแต่ว่ามีสามท่านแล้วก็ทั้งหมดมีสิบท่านของหลักสูตร CEOidol ที่มารับรางวัล Thailand Digital Award อยู่แล้วเรารู้สึกประทับใจภาคภูมิใจแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเปิดหลักสูตรเราอยากให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้ว และในวันนี้ก็รู้สึกดีใจทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เทพไทยไม่ว่าจะเป็น CEO เอ่อออโซล่าวันเป็นธุรกิจเจ้าพระยาครูซนะคะ ทั้งหมดก็คือมีความตั้งใจที่ดีทุกคนก็อยากสร้างมาตรฐาน CEO ร่วมกันค่ะ
ค่ะคุณพี่นะคะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
บอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะที่ที่พิจารณาได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็เป็นความภูมิใจจริง ๆ อย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราพยายามทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคของเอ่อในการประกอบการธุรดำเนินการธุรกิจตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราใช้ความพยายามแล้วก็สร้างสมประสบการณ์ทั้งหลายลงมาตรงนี้เนี่ยจนทุกวันนี้เราประสบความสำเร็จอย่างนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีใจมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในฐานะที่ดูแลเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าแทบจะบอกว่าเป็นเรือลำเดียวที่ยังมีความเป็นไทยอยู่นะคะ ซึ่งเรายังอยากจะรักษาความเป็นไทยตรงนี้ ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเรา แล้วก็ได้ได้พัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้ยั่งยืนและอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปอย่างนี้ด้วยกันค่ะ
ตรงตรงที่ว่าอะไรคือความท้าทายในการที่เราทำธุรกิจดีกว่า
โอ้ความท้าทายคือคือผมว่าความยากของมันมีค่อนข้างเยอะมากๆครับ แล้วด้วยผมเองผมเหมือนที่ผมบอกผมเริ่มจากศูนย์เพราะฉะนั้นความยากของมันมีทุกรูปแบบนะครับ ผมต้องไปไล่เอ่อศึกษาเบื้องต้น แล้วก็ต้องไปเรียนรู้จากพวกพี่ๆที่ผ่าน ผ่านงานมาก่อนนะครับ เราก็ต้องเริ่มเรียนรู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะคิดว่าวันหนึ่งเอ้ยเราจะ เราจะทำมันได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ goal เราไปถึงไหนดีกว่า goal ของการเป็น ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โกเหรอครับ ก็จริง ๆ ก็อยากให้ทำเพื่อบริษัทเนี่ยครับที่อยากให้ อยากให้ประสบความสำเร็จ มากขึ้นมากกว่าเดิมเลยให้คนเป็นที่รู้จัก
แปลว่าวันหนึ่ง success ในเรื่องของ business กับการเป็นเราจะทิ้งความเป็นดาราไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มัน <laughs> ก็คงจะไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นครับ คือผมเหมือนที่ผมบอกเราก็ต้อง balance มันให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครหรือว่าการทำงานทางธุรกิจ ผมว่ามันอยู่ในการ manage เวลาด้วยครับ ผมเชื่อเชื่อว่าสองอย่างนี้มันก็ควบคู่ไปด้วยกันได้ครับ
ค่ะจากคุณพี่วันนี้รางวัลที่มารับชื่อรางวัลอะไรนะคะ
อ่าเป็น Thailand Digital Award ครับก็เป็นบุคคลสุดยอดบุคคลในช่วงดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ
ของที่เรา
บริหารยอดเยี่ยม
อ่าผู้หาเที่ยว
ค่ะแล้วมีเคล็ดลับอะไรในเรื่องการบริหารนะคะให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเคล็ดลับของผู้บริหารเนี่ยผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการทบทวนตัวเองตลอดเวลานะครับการวิเคราะห์ตัวเองการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราโตแล้วเราเก่งแล้วเนี่ยวันนั้นจะเป็นวันที่คู่แข่งวิ่งแซงเราแน่นอน
ค่ะอย่างตรงๆวันนี้รับรางวัลอะไรนะคะ
อ๋อเนี่ยครับเป็นสาขา ไอ ซี อี โอ ยอดเยี่ยมในยุคดิจิทัลครับ
ค่ะนะคะอ่าวันนี้อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมคะ
เออของต้องเลยผม
อ๋องั้นเป็นฝาก ยาสีฟันเทพไทยด้วยนะครับ
แล้วก็เรือ
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็เรือด้วยนะครับเจ้าพระยานะครับ
เรือเจ้าพระยาครูซนะคะ
แล้วก็ฝากทางออโซล่าวันด้วยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ขอฝาก
ค่ะ
หลักสูตรซี
หลักสูตร CEOidol ด้วยค่ะ
อี โอ Idol
โอเค เกรดนะคะ พูดถึงรางวัลที่การันตีในวันนี้หน่อยได้ไหมครับเป็นอย่างไรบ้าง
รางวัลในวันนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งความสำเร็จของ CEOidol เพราะว่าวันนี้เรามากันทั้งหมด สิบ รางวัลนะคะที่ถูกรับคัดเลือกกันเข้ามา
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานด้วยค่ะ เพราะว่างานนี้มีแต่คนมีชื่อเสียงทั้ง เค โอ แอล จีน เค โอ แอล ไทย แล้วก็แฟนคลับอีกเพียบเลยก็ขอบคุณที่ให้พื้นที่นี้กับพวกเรานักธุรกิจนะคะ ทั่วประเทศได้มีโอกาสได้มารับรางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าในเรื่องของผลลัพธ์ที่เราได้จากการร่วมหลักสูตร CEOidol เป็นอย่างไรครับคุณอา
อยู่นี่เลยค่ะทั้งสิบคนเป็นผลลัพธ์ของเรา
ค่ะ อะไรถ้างั้นแบบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะคุณพี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าพวกเรา CEOidol เนี่ยดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้มารับรางวัลวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพวกเราเป็นนักธุรกิจที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็พวกเรามารวมตัวกันวันนี้ก็เพราะว่าอยากให้อยากจะมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะพาสังคมให้เจริญแล้วก็โตไปด้วยกันนะคะ ตรงไหนที่เราสามารถทำได้แล้วก็อยากจะพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ให้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับประเทศเราเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ค่ะถ้าถ้าอยากอ่าอยากทราบในเรื่องของค่ะอะไรคือความสำเร็จของการเป็นนักธุรกิจพันล้านนะคะ
จริงๆเราต้องบอกเลยว่า นักเรียนของเราทุกคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จกันมาอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนมีของทุกคนเก่งทุกคนเจ๋งอยู่แล้ว ความยากของหลักสูตรก็คือทำยังไงให้เขาพัฒนาใน step ต่อไปตาม direction ที่เขาตั้งใจเอาไว้ในเป้าหมายและ goal ต่อไปนะคะ ในวันนี้ก็เราก็พร้อมที่จะพัฒนาหลักสูตรต่อไป วันนี้เราเริ่มต้นที่หลักสูตร CEOidol และปีหน้าเราจะมีหลักสูตร CEO มหาชนด้วยสำหรับคนที่มอง direction ที่ชัดเจนกับการที่จะไปต่อใน ระบบ มหาชนนะคะ ทั้งหมดนี้เราก็เตรียมไว้ให้กับนักเรียนของเราค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนมีของและเจ๋งมากๆ วันนี้ทุกคนเป็นนักธุรกิจที่จริงๆบางท่านเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วก็มาในวันนี้เนี่ยก็คือต้องขอขอบคุณทางงานที่ให้เกียรติพวกเราได้มาบอกต่อ แล้วก็มาเป็น ซี อี โอ ต้นแบบที่เราตั้งใจว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมในการสร้างมาตรฐาน ซี อี โอ ไปร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะอยากคุณพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เพราะจริงๆหลักสูตรของ CEOidol เนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนเป็นนักธุรกิจครับแต่ว่าการที่จะเป็นนักธุรกิจที่เก่งเนี่ยจำเป็นต้องมี connection ที่ดีด้วยเราไม่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับการมีเพื่อนดีๆในด้านเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจเนี่ยหลักสูตร CEOidol เนี่ยก็คือรวมเพื่อนนักธุรกิจที่มี connection ดีๆมีของดีๆรวมกันครับ
ค่ะอยากให้ confirm อีกหนึ่งเสียงได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วหลักสูตรเราไม่ได้เป็นหลักสูตรที่ขายฝันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเอ่อหลักสูตรนี้นะครับก็คือทุกคนไม่ได้เก่งแค่เฉพาะทางด้านวิชาการ
ค่ะ
ไม่ได้เก่งแค่เฉพาะในด้านของธุรกิจแต่ CEOidol เนี่ยสร้างสรรค์สิ่งอื่นๆที่เติมเต็มให้เราเป็น ซี อี โอ ที่ดี แล้วก็มีคุณภาพในทุกด้าน
ค่ะอย่างคุณพี่มีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรบ้างไหมคะที่อยากจะบอกต่ออย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับผมนี่คือเข้ากับงานเลยดิจิตอลนะก็ต้องมีน้องยูริกับโอเลี้ยงด้วยนะครับผม
เคล็ดลับความสำเร็จ เป็นไงคะ
ใช่เป็นน้องคุณ ยังไงนะครับหุ่นยนต์น่ารักมากๆเลยนะครับ
ไอคิดว่าความเก่งอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ
อ่ะอ่ะ
จริงๆแล้วทุกคนจะต้องมาบอกต่อด้วย เพราะงั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของการแบบเรื่องของ พี อาร์ ด้วยเรามีแบบ Workpoint สนับสนุนในเรื่องของการทำโปรโมทนะคะ ให้นักธุรกิจเป็นที่รู้จักไอมองว่าจริงๆแล้วการ พี อาร์ ที่ดีก็ช่วย support ให้ธุรกิจ แล้วก็การลงทุนของประเทศมันก็เติบโตขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะคุณพี่ล่ะคะ
นอกจากจะ know how แล้วใช่ไหมคะ ได้มาเรียนที่ CEOidol เนี่ย เรียนรู้จากเอ่อผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า
เนี่ยวันนี้เรียกว่ามาจริงๆมีงานที่
เราได้ know who ก็คือได้ connection ได้เพื่อนๆ
ช่วงงานปีใหม่นะฮะอาจารย์ต้นคริสต์มาสขนาดนี้
ที่อยู่ในแวดวงซึ่งคอย
โต เขาเหมือนมากเลยนะ
support ธุรกิจกันและกันนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากที่จะทำให้เราอะก้าวต่อไปได้ค่ะ
คุณพี่ล่ะคะ ยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าหลักสูตรนี้ค่ะ ก็ดีค่ะ หมายถึงว่า ทั้ง connection แล้วก็ในเรื่องของ speaker ค่ะ ที่นี่ก็คือดีทุกคนเลย
ค่ะอ่ะคุณพี่ด้านหลังสองท่าน ได้เข้าหลักสูตรนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเลยค่ะ
ค่ะ ก็ สิ่งที่ได้จากหลักสูตร CEOidol นะคะ ก็คืออย่างที่ ผู้บริหารทุกท่านได้พูดก็คือหนึ่งเราได้รู้จักกันได้ connection เรารู้มากว่าปกติเนี่ยเราบริหารงานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าต้องบริหารองค์กรยังไง แต่การที่จะทำให้เติบโตและยั่งยืนไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยให้ประเทศอะขับเคลื่อนประเทศอะเราจะต้องมี connection เราจะต้องมีพันธมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดี CEOidol ให้เราในส่วนของเพื่อนที่ดี
หล่อมากๆเลยนะครับสำหรับ
ที่จะเติบโตไปด้วยกัน
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ผู้ประกาศในโซเชียลที่เรียกว่าสุดยอดมากๆทุกคอนเทนต์ของเขาข่าวคราวต่างๆเนี่ยเราอัปเดตจากคุณปอคอนิวกันได้นะครับ
พี่ล่ะคะ ค่ะคุณนายจริงๆอ่ากลุ่มนักธุรกิจเป็นต้นแบบของความสำเร็จเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่อยากจะมาเข้าร่วมกับ
และลำดับต่อไปนะครับผม
CEOidol ของเราในโปรเจกต์หน้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วก่อนอื่นคุณเป็นนักธุรกิจทั่วประเทศจังหวัดไหนก็ได้ คุณสามารถเข้าร่วมกับเราได้โดยการสัมภาษณ์เข้ามาทางเพจ ซี อี โอ Idol ค่ะหรือ
สวยหล่อมากๆเลยนะครับ
ไลน์ at C E O I S P S ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการคัดกรองนะคะ นักธุรกิจจริงๆ ว่าจะต้องเป็นนักธุรกิจจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆ มี direction และเป้าหมายที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากที่จะมาเติมไฟนะคะอยากจะมาเวิร์กช็อปร่วมกัน
ครับก็จะถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหารของเรานะครับผมแล้วก็ประธานการจัดงานของเราในวันนี้นะครับ
อยากจะมาทำให้สังคมแล้วก็มาตรฐานของซี อี โอเนี่ยเติบโตไปข้างหน้าร่วมกันตรงนี้ก็สามารถเข้าร่วมกับเราได้ค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนแบบนี้
และต่อไปครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้มาเป็นเพื่อนค่ะ
น่ารักมากๆเลย
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วไอ้มองว่า ซี อี โอ ทุกคนเป็นง่ายค่ะ แต่ว่าการที่เราจะเป็น ซี อี โอ ที่มีมาตรฐานหรือว่าครบองค์ความรู้หรือเอ่อมีความเข้าใจในเรื่องของการโปรโมท พี อาร์ ตัวเองอย่างถูกวิธี ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเกิดการ support ที่ดี ถ้าเราจะเป็น community หนึ่งเราเป็นพื้นที่ในส่วนของการ support ไอจับคนที่เอ่อเป็นนักลงทุนหมื่นล้านแสนล้านมาสอน มาจากรายการ Shark Tank หรือเป็นนักลงทุนที่มีมีศักยภาพที่จะมาให้ความรู้เป็นต้นแบบจริงๆ แล้วไอก็จะรวบรวมคนที่พร้อมที่จะเป็นไอดอลในอนาคต พร้อมที่จะเติบโตมาจาก การเป็นผู้บริหารทั่วประเทศมาพัฒนาร่วมกัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งเวทีที่จะทำให้ทุกคนได้มาพัฒนาตัวเองแล้วในรุ่น สาม Level Up เนี่ยเราก็ได้มีการเพิ่ม skill ในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การพูดแล้วก็การโปรโมทนะคะจัดเต็มให้อีกด้วยนะคะสำหรับหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เติมเต็มตรงนี้ ก็วันนี้ก็สามารถกลับมาร่วมจอยกันได้ค่ะ เราก็ยินดีสำหรับนักเรียนรุ่นเก่าแล้วก็นักเรียนใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาค่ะ ก็เราก็พร้อมที่จะเป็น consult และเป็นเอ่อ เป็นเหมือนบ้านที่ดีในการพร้อมที่จะ support ตามเอ่อเป้าหมายของทุกคน เราก็รู้สึกดีใจนะคะ วันนี้เราไม่ได้มารับรางวัลเองนะ แต่เรารู้สึก happy มากกับการที่เราเห็นทุกคนได้มารับรางวัลในวันนี้และถูกคัดเลือกเข้ามาขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ